สวัสดีครับ วันนี้คลิปที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับ Challenge พูดหน้ากล้องนะครับ เมื่อวานผมได้รับอีเมลจาก Netflix แล้วนะครับ เขาก็ส่งมาแจ้งข่าวนะครับว่าเขาได้เข้าซื้อกิจการของ Warner Brothers แล้วนะครับ เขาก็แจ้งว่าหลังจากนี้ Harry Potter เอย ลิขสิทธิ์ต่างๆ จักรวาล ดี ซี แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่ มีคุณภาพได้อยู่ในลิขสิทธิ์ของเขาแล้วนะครับ เขาก็แจ้งว่าหลังจากนี้ผู้ชมของเขาก็จะได้รับสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นมากมาย นะครับ เมื่อเช้าผมก็เลยได้อ่าน บทความหนึ่งนะครับ เขียนโดยนักวิเคราะห์การตลาดนะครับ เขาให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจก็เลย เอามาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าที่ Netflix มีกำไรมหาศาลแล้วเข้าซื้อกิจการของ Warner Brothers ได้เนี่ย เพราะว่า Netflix ถือไพ่เหนือกว่าเรื่อง เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้การทำธุรกิจนะฮะ เขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าเป็น Warner Brothers เนี่ย เวลาจะสร้างหนังหรือสร้างซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ย ผู้บริหารอาจจะ จิบไวน์แล้วก็ตัดสินใจเลือกโดยเซนส์ว่าเรื่องนี้มันต้องปัง เรื่องนี้มันต้องดังแน่ๆ แล้วก็ หลายๆเรื่องก็ออกมาไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่ว่า Netflix เขาใช้กระบวนการ Big Data ก็คือใช้ เอ ไอ ช่วยในการตัดสินใจนะครับ เขาบอกว่าเวลาเราคลิก Netflix เนี่ย Netflix จะเก็บข้อมูลเราแม้กระทั่ง ทุกๆอย่างที่ เราทำในแพลตฟอร์มของเขานะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์อาทิตย์ เราดูเรื่องอะไร แล้วเราชอบดูเรื่อง ประเภทไหน เรากดหยุดแล้วเราปัดเรื่องไหนทิ้งเนี่ย Netflix เก็บข้อมูลหมดเพื่อที่จะเอา เอ ไอ มาประมวลผล ผลลัพธ์จากผู้ใช้งาน แล้วเวลาเขาจะสร้างอะไรเนี่ย เขาก็จะเอา Big Data เนี่ยมาประมวลผลด้วย นะครับ เขาก็เลยเหมือนกับ รู้ใจคนดูอะฮะ หมู่มากโดยใช้กระบวนการ เอ ไอ อันนี้จริงไม่จริงนี่ผม ผมเอามาเล่าต่อนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกผมจริงๆเนี่ย ผมก็ว่ามันก็คงไม่ทั้งหมดมั้ง เพราะว่าการทำหนังการทำซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ เอ ไอ อย่างเดียวอะมันประกอบด้วย หลายๆอย่างไม่ว่าจะบทภาพยนตร์ผู้กำกับเองทีมงานสร้างเองเม็ดเงินลงทุนเององค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ย ผมว่ามัน มันก็ยังมีผลอยู่นะฮะ อันนี้แค่อ่าน มาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองก็ ก็ ก็ถือเขาเรียกอะไรดูทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ก็ดูเรื่องของความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอาเรื่อง Netflix มาเล่าให้ฟังครับ ขอบคุณมากครับ